เป็นจั่งใดน้อแม่ดวง งวดที่ผ่านมาแม่ดวงได้ให้แนวทางบ่เหรอ
บ่ได้ให้เนาะ
บ่ได้ให้โอ้บ่ได้ให้
บ่ได้ให้
หลายงวดแล้ว
หลายงวดแล้วมันบ่เข้า
บ่เข้าก็สิปล่อยคือเก่า
เอา สิบอกจนมันเข้าพู้นล่ะ
อืม
แม่นบ่เข้าก็สิปล่อยให้คือเก่า
คันมันบ่ถูกสิบ่เซาบอก
ครับ
สิบอกจนมันถูก
บอกจนมันถูกพู้นล่ะนี่
ดีแล้ว
มามื้อนี้มีแนวทางอันใดแม่ดวงเป็นฝันหรือเป็นคำนวณเป็นฝันบ่ครับ
ฝันมื้อคืนฝันสำมาสร้างฝัน
อืม
ฝันอั่นเห็นยายเฒ่า
อืม
เลาตุยไปโดนแล้วล่ะ
ครับ
จ้ะ
บ่ฝันเห็นจักเทื่อ มื้อคืนฝันว่าลูกว่า อั่นสิพาเมือบ้านอีแม่ว่าซั้นแต่งตัวว่าซั้น
ครับ
เอ้าสิเมืออิหยังอั่นกะทันหันก็เลยว่า
อืม
มันคือสิแต่งตัวทันก็เลยว่า ก็เลย ย่างเข้าไปย่างเข้าไปมันน่ะเป็นหมู่บ้านเนาะ เป็นหมู่บ้านน่ะเป็นบ้านยายเฒ่า
ครับ
บัดนี้ก็เลยขึ้นไปหาเพิ่น แล้ว เพิ่นตุย
อืม
เพิ่นตุย อั่นลูกเต้าเพิ่นล้าง ล้างแล้วคือมาใส่พลาสติก
เออ
พลาสติกห่อไว้มันคือ ห่อไว้กลมๆนั่นนะ
ครับ
มันคือห่อหมกกบ <laughs> เอ้าคือห่อแนวนี้ก็เลยว่า
เออ
อันล่างเพิ่นบ่
ล้างแล้ว
อืม
แล้วมาห่อไว้ โอ้ยคันเป็นแนวนี้ก็ สิบ่ได้เมือบ้านแหล้วบัดนี้ไปบอกลูกก่อนก็เลยว่า
ครับ
บัดนี้มีน้าอีกผู้หนึ่งเพิ่นก็ตุยไปแล้วคือกัน เพิ่นก็เลยว่า อั่นคันเมือล่ะแล้วเวียกแล้วงานน่ะมาหาเราอีกแหน่เด้อว่าซั้น อั่นผู้น้าเพิ่นผู้ที่ตุยไปแล้วนะ
ครับ
แต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นนั่น78
อืม
บ้านเลขที่ผู้เลาตุยอะ
แม่น
อืม
อายุเพิ่นนี่บ่มีไผจักโทรไปถามบ่มีไผจำได้
อายุจำบ่ได้
ครับ
ก็เลยเอาผู้เฒ่าเป็นเก้าเนาะ
อืม
อืม
เอา90
ตุยแล้วก็คือเป็นศูนย์ติ
แม่น มันห่อเป็นหมกกลมๆนะ
อืม
มันจั่งใดเลขก็มีศูนย์ก็เลยว่า
ครับ
ก็เลยมัก90บ่เคยฝันจักเทื่อฝันขอนสิแจ้ง
เพิ่นก็สิเขียน
มักคักบ่90น่ะแม่ดวง
มักอยู่เดะ
บ่ได้แห้งมันวะ
มักแรง
สิไปอยู่บ่งวดนี่หลายปานใดงวดนี่
ทุ่มมัดมีเลยบ่แม่
งวดนี้พันคูณพัน
โอ
โอ้ยพันคูณพัน
้ยพันคูณพัน
พัน
พันคูณ
เจ้าเอ้ย
คูณพันคือเก่าว่าหั้น
พันไปเลย
เพราะว่าบ่เคยฝันเห็นเพิ่นเดะ
บ่
อืม
จักปีละเพิ่นตุยมานี่บ่แม่นสิ 70-80 ปีแล้วบ่
โอ้
บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยบ่
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
ครับ นี่เป็นความฝันนะครับ
แม่นความฝันก็สิมาผสมกับสูตรนำ
สูตรมีอยู่แม่นบ่ครับงวดนี้
สูตรก็มี
อ๋อสูตรเป็นสูตรของหมอ
เป็นสูตร
หมอเป่าบ่ครับ
ของแม่นสูตรของหมอเป่า
หมอเป่า หมอเป่าเมือง
ว่างหั้นก็เข้าอยู่แต่ว่าบ่ได้จับมา
อ๋อหมอเป่าเมืองอุบล
บ่ได้ลงว่างหั้น
หมอเป่าเมียงอุบลคือเก่า
สูตรหมอเป่าอุบล
งวดใดครับบ่ให้พี่น้องเพิ่นปันเข้าบ่แม่ดวง
แม่นว่างหั้นก็เข้าตรงตรง
โอ้
ก็บ่ได้ให้ว่างหั้น
สูตรเพิ่น มีจักหางครับแม่ดวง
สูตรก็มีก็บ่หลายหางดอก มี อั่น สามตัว352 แล้วก็483
ครับ ครับ
ชุดสามตัว
อืม
สองตัวก็สิมี38 36 58
ครับ
87นี่กับ90นี่เป็นความฝัน
อ๋อความฝันนี่มีสองตัว
แม่นความฝันสองตัว
นอกนั้นเป็นสูตร
นอกนั้นเป็นสูตร
งวดใดบ่เอามาให้พี่น้องเบิ่งพันเข้า
งวดใดบ่ออกก็เข้าก็ยังว่ามันเป็นจั่งใดมันจั่งบ่ถูกจักเทื่อเดี๋ยวนี้ว่าซั้นดอก <laughs> มันสิบอกจนถูกพู้นล่ะจั่งสิเซา
ครับ สู้บ่ถอยเนาะแม่ดวงเนาะ
สู้บ่ถอย
นี่เป็น
คันบ่บอกก็คือจั่งสิออกนั่นนะ
ครับ
ก็อยากบอกอยากให้ได้คือกัน
อืมสูตรดั้งเดิมเพิ่นติแม่ดวง
แม่น
ครับ แต่กี้ก็ได้อยู่ได้กินนำสูตรนี่แหละแม่นบ่ครับ
แต่กี้ก็ได้นำสูตรนี่ล่ะเพิ่นเข้ามา
อืม
สามตัว สี่ห้างวดพู้นเดะ
ครับ
เพิ่นเข้ามาแต่ก่อน ก็เลยเอามาเบิ่งใหม่ ว่างหั้นมันเข้าอยู่
ครับ
ก็เลยลองเอามาเบิ่งงวดนี้
อืมมันสิเข้าบ่งวดนี้ติ
มันสิเข้าบ่
มาแบ่งปันงวดนี้เนาะแม่ดวง
คันบ่เข้าก็สิบอกอีกจนเข้าพู้นล่ะ
บอกคือเก่า
บอกคือเก่า
เออเอาบ่ต้องเป็นห่วง
บ่เข้าบ่ยอม
บอกจนถูก
ครับ บอกจนถูก
<laughs> บอกจนถูก <laughs>
ครับ
บอกจนถูกพู้นล่ะ
อืม บอกจนถูก
มันเป็นจั่งใดมันคือบ่อยากถูกแท้
เออ
งวดนี้มั่นใจบ่แม่
งวดนี้มั่นใจ
พี่น้องก็อดสาเบิ่งไปซะก่อนเนาะแม่ดวงเนาะ
แม่น
เบิ่งจนมันถูกพู้นเด้อ
เบิ่งจนมันถูกพู้นเด้อบ่แน่เด้อ
ครับ
บางเทื่ออาจสิสามตัวมา ตรงตรงก็ได้
ขอฟังความฝันแม่ดวงอีกนะครับ
ฝันว่า อั่น ลูกชวนเมือบ้าน
ครับ
ก็เลยว่าสิเมืออิหยังกะทันหันก็เลยว่ามันสิเตรียมตัวทันบ่ก็เลยว่า ก็เลยย่างเข้าไปในหมู่บ้าน หมู่บ้านคือเป็นจั่งเป็นบ้านยาย
อืม
บ้านยายเฒ่า
ครับ
เลาตุยบัดนี้
เออ
เขาละเอาร่าง ล้างศพเนาะ ล้างแล้วก็มาห่อ ห่อใส่พลาสติก ห่อเป็นห่อกลมๆไว้
เขียนไว้เลยบ่แม่ดวง
เขียนไว้ก็เลยว่าเอ้า
อา
คือห่อแนวนี้ก็เลยว่า คือเฮ็ดคือหมกกบแท้ ก็เลยว่า
<laughs> คือหมอกกบติ
<laughs>
เออ
ห่ออิหยังล่ะแม่
ห่อ อั่นคนตุย
ห่อศพ
เออ
อ๋อฝัน
เขียนไว้
มันคือห่อแนวนี้ว่ะ
ปานมามีพู้นบ่แม่
สิไปคือหมกกบว่าติ
แม่น
มันคือหมกกบ <laughs>
บัดนี้ก็เลยว่าโอ้ คั
<laughs> เป็นตาแซ่บ
นเพิ่นเป็นแนวนี้ก็สิบ่ได้เมือบ้านแหล้ว ไปบอกลูกก่อนเด้อก็เลยว่า
ครับ
อั่น มีน้าผู้หนึ่งตาย เพิ่นก็เสียไปแล้วคือกันเนาะ เพิ่นบอกว่าถ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วทางพู้นก็กลับมาหาแหน่เด้อเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยรู้เมื่อขึ้นมา
อืม
แต่ว่าอายุยายนั่นบ่มีผู้รู้ว่าอายุเลาเท่าใด
บ่มีผู้รู้ ลืมเบิดแล้ว
จำได้แต่บ้านเลขที่
ครับ
มันโดน <laughs> จำได้บ้านเลขที่นั่น
อืม
78
อ๋อ
ตัวเก่า
บ้านเลขที่ 78
ตัวเก่า
ก็เลยมัก 90
บ่แน่เดะเนาะ แม่ดวงบ่แน่เดะ78อาจจะมาตัวเก่าเดะ
แต่ว่าคิดว่าเลขงวดนี้ต้องมีศูนย์
บ่
มันเป็นห่อกลมๆไว้แล้วคนตุยเนาะ
โอ้ฮ้อกลมๆ ครับ
01อะไรแม่
09
โอ้
09
09
อ้าว
เอาขอเบิ่งแหน่บัดนี้แม่ดวง เอา
จั่งใดก็มางวดนี้
ยกเออยกทางใดก่อนก็ได้เอาจั่งใดก็มา
จั่งใดก็มา
จั่งใดก็มา จั่งใดก็ถูกงวดนี้
จั่งใดก็ถูกว่าซั้นแม่ดวงว่า
บอกจนถูกเนาะแม่ดวงเนาะ
บอกจนถูกพู้นล่ะ
เอาพี่น้อง แคปหน้าจอนะครับ
มักนำแม่ดวงก็จัดเด้อ FC ชอบจัดขัดผ่าน
เอาค่อยเลื่อนๆไปทีละทาง เป็นแนวทางเนาะแม่ดวงเนาะ
ตัวมักตัวชอบได้ตัวใดก็แม่
90
90
90มักแรง
โอ้สามตัวนี่แม่
เพิ่นสิมาให้โชคบ่จักเนาะ
ครับ
สามโต 352
เพิ่นว่าให้โชคหั้นล่ะ บ้านเลขที่ 78
ตัวมักตัวชอบ90ที่ก็แม่น
90
ครับ
วิ่ง 8 กับ 5
87ก็มาอีกว่า87 2งวดแล้วเด้
อืม
วิ่งแปด
สองแล้วบ่
สองแล้วเดี๋ยวมันออกสองงวดละ
เอาลองเบิ่งอาจสิมาสาม
มันสิมางวดที่ 3อีกบ่แม่นดวง
สิมาสามอีกบ่เนาะ
<laughs> อาจสิมาสาม
ไม่แน่
<laughs>
เอา
หมองคนบ่ถือกนี่ว่าติ
อืม
ขอบคุณคุณแม่หลายเด้อคุณแม่
เว้านำเลข